ณ บัดเดียววันนี้ตั้งแต่เมื่อข่อยแลปฏิสนธิตั้งในต๊องในตุนเมมาดา เมและป้าไปก๋านปลูกนาตำข้าว ลุกค่ำเจ๊านี่เอาแฮงโลฟืน ก็มื้อนานได้หลายปีกาเก แล้วเมก็ถกบาดเตียวย่างใจ๋เฮ็ดเวกกะต๋ามก๋าน ยินผานใจ๋แลหนังมาดาในตุนเม กึ๊ดเตข่อยลูกน้อยตั้งโกในปุ๋ม เมก็ถกตี๋นไปตางใดก็ได้แจ้งโตใหญ่ยัง โกถูกต้องและตุนลูกบุตรีเสแลกาวัน เมก็เล็งอินทีลีและอึบอยาก เมนี่กิ๋นข้าวกับจิ๊นนี่ตังแฮงปูป๋า มาดาเมก็เบากิ๋นเผ็ดและจิ้ม นี่ได้กิ๋นจางจูคาบ อึบอยากกั๋นจูมื้อ